โจนออฟอาร์ค ซิซิลีอา จิรัตโทกา โปรดรับแหวนนี้ไว้เพื่อแสดงความรักและความซื่อสัตย์ของคุณ เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
ขอให้รับแหวนนี้เป็นเครื่องหมายแสดงความรักและความซื่อสัตย์ของดิฉัน เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
พี่น้อง ประกาศเป็นสามีภรรยาถูกต้องตามกฎหมายและกฎของพระศาสนจักร ให้เราปรบมือแสดงความยินดี
เครื่องบูชานำมาถวาย หยาดเหงื่อแรงกายถวาย
ให้เขาทั้งสองเจริญชีวิตรุ่งเรืองด้วยสายสัมพันธ์แห่งชีวิตสมรส ข้าแต่พระบิดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ พระองค์ได้ทรงเนรมิตสร้างมนุษย์ตามพระฉายาของพระองค์ และสร้างให้เป็นชายและหญิง เพื่อให้ชายหญิงที่ร่วมสนิทเป็นเนื้อหนังเดียวและใจเดียวกันแล้ว ปฏิบัติหน้าที่ของตนในโลกจนสำเร็จ ขอพระองค์อยู่ร่วมกันฉันสามีภรรยา ตามความหมายของศีลศักดิ์สิทธิ์เป็นภาพสะท้อนให้เห็นความสัมพันธ์ระหว่างพระคริสตเจ้ากับพระศาสนจักร ขอพระองค์ทรงพระเมตตาอวยพรแก่ข้าช่วงใช้ทั้งสองคนนี้ พระเจ้าข้า เมื่อเขาอยู่ด้วยกันหลังได้รับศีลศักดิ์สิทธิ์นี้แล้ว ขอโปรดให้เขาได้แสดงพระคุณแห่งความรักของพระองค์แก่กันและกัน และเมื่อความแช่มช้อยต่อไป พระเจ้าข้า ขอพระองค์ทรงอวยพรแก่ยอนบัพติสตาทีฆวัฒน์ ข้าช่วงใช้ชายของนี้ด้วย เพื่อให้เขาปฏิบัติหน้าที่สามีผู้ซื่อสัตย์ และหน้าที่บิดาผู้รู้จักเลี้ยงดูครอบครัว ข้าแต่พระบิดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ขอทั้งสองได้เจริญชีวิตสมรส
ใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์
และการพระคริสตเจ้า
อาเมน
ขอให้ท่านทั้งสองและท่านทั้งหลายเป็นพยานประกาศความรักของพระเป็นเจ้าในโลก เพื่อให้ผู้เข็ญใจและผู้ตกทุกข์ได้ยากได้รับความเมตตาจากท่าน สักวันหนึ่งจะได้รู้คุณรักท่านเข้าในพระตำหนักนิรันดรของพระเป็นเจ้าเทอญ
อาเมน
และขอพระพรของพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพ พระบิดา พระบุตร และพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด
อาเมน
พิธีมิสซาบูชา
ก็อยู่กับท่านทั้งสองคนมากเลย แล้วก็ ขอบคุณเพื่อนพี่น้อง แล้วก็ญาติผู้ใหญ่ทุกท่านที่มา ขอบคุณมาก แล้วก็เย็นนี้ก็เดี๋ยวให้ป้าเขาแจ้ง
ก่อนอื่นก็อยากจะขอ